ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนเริ่มคลิปและซีรีส์นี้มีหลาย part มากไม่เริ่มซีรีส์ใหม่แล้วโอเคไหม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะตอนนี้กับซีพีการหนึ่งศูนย์สี่อีกเช่นเคย อ๋อ test ไมค์ก่อนโอเคเสียงไมค์ปกติละอ๋อ โอเคเอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับก็นั่นแหละมาอยู่ในเวอร์ชั่นล่าสุดนะฮะก็น่าจะเริ่มซีรีส์ใหม่แล้วในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปดองแล้วก็น่าจะลงแบบ เป็น part เป็น part เลยนะครับคือถ่าย part หนึ่งเสร็จปุ๊บก็ไปถ่าย part สองต่อ part สาม part สี่ part ห้านะแล้วก็ไปนั่งตัดทีหลังเอาประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลังจากสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คือสัปดาห์ของ หลังจากวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเริ่มพักแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เครียดกับเรื่องงานมากนะฮะเออเดี๋ยวคลิปแรกเนี่ยไอ้ part แรกน่าจะได้ลงวันนี้แหละนะจริงๆเฮ้ยคือเกิดมาคือใกล้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยเหรออ่ะก็ดีเหมือนกันนะฮะเออดีดีดี ปึ๊บปึ๊บ ครับเป็น stick ก่อนละกันนะเออคือมันมันมันเล็กมากเลยใช่ไหม ยู ไอ อ่ะเออมันค่อนข้างเล็กมากเลยนะ ก็อาจจะบังจอนิดนึงนะครับก็ต้องเอ้ยอาจจะแบบ ดูห่างๆนิดนึงนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าปรับจริงๆแล้วก็ก็ดีกว่าเอองั้นปรับประมาณนี้แหละเออดีสุดละนะครับก็จอใหญ่ดีเห็นไหมเออ ยู ไอ มันใหญ่เออขอโทษแล้วกันนะขอปรับไป เหมือนเดิมดีกว่านะครับปรับไปเหมือนเดิมดีกว่าเพื่อแบบคนไม่ตาชินนะนะคุณไม่ตาชินเอ้ยชินไม่ชินตาเออไม่ตาชินคืออะไร โอเคมาโหนี่เราแบบเริ่มกว่าจะเริ่มคลิปจริงๆนี่คือนานมากกว่าจะเข้าสู่แบบเนื้อหาอะไรเงี้ยนะเออนั่งคุยเรื่อยเปื่อยไปเลยโอเคก็ค้าเป็น wooden pickaxe นะเออ ไม่อันนี้ไม่ได้พากนะเมื่อกี้พูดดีเลยเฉย นะพูดดีเลยเฉยไม่ได้นั่งพากโอเค โยนไปเลยเนี่ยโอเค แล้วก็ ปึ๊บโอเค ก็ในวันนี้เนี่ยเราขอ เอาชีวิตรอดแบบว่าชิวๆเลยแล้วกันนะครับทำแบบชิวๆไปเลยนะครับ ทำเสร็จปุ๊บก็ถ่ายต่อทำเสร็จปุ๊บก็ถ่ายต่ออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเราจะได้ อ่าตามๆกันไปนะครับเพราะว่าโอ้โหเสียดายมากนะครับเออคือจริงๆอ่ะอยากทำมากอยากทำต่อมากนะไอ้ part สองที่ทำกับอาร์มอ่ะนะครับแต่ว่า คือผมแบบไปรีรีเครื่องนะรีเครื่องใหม่ก็คือรี Windows แหละมันก็เลยหายทั้งหมดเลยนะพวกพวกฟงพวกไฟล์หายหมดเลยนะฮะเออ คือมันก็เศร้าอะแหละนะแต่ว่า ก็ชิวๆนะฮะก็ชิวๆเข้าไว้อะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแค่ เอาจริงๆจากที่สังเกตมาก็ ทำหลายซีซั่นเอ้ยหลายซีรีส์อยู่ หลายซีรีส์ทำแค่ part เดียวแล้วไปทำซีรีส์ใหม่ซีรีส์ใหม่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะแต่ละอย่าง เออครั้งนี้ก็เลยแบบเออเอาจริงดีกว่าเพราะว่าเราแบบว่าทำมาหลายซีรีส์แล้วอ่ะครั้งนี้จริงจังแล้วนะครับคือถ้าถ้าแบบซีซั่นเอ้ยถ้าซีรีส์เนี้ยไม่ถึงไม่ถึงสิบสอง part นะผมให้ตบเลยเออผมให้ unsub เลยเอาดิผมเอา sub ตัวเองมาเดิมพันอ่ะทั้งที่แบบเสียดายมากนะคือถ้าคือบางทีมันจะมีแบบว่า โดน unsub อะไรเงี้ยแล้วแบบก็เศร้าก็เซ็งเหมือนก็มีเหมือนกันนะว่าเราพลาดตรงไหนไปบ้างอะไรเงี้ยเออผมเอา unsub ตัวเองมาแบบเดิมพันเลยนะเออแล้วผมก็พัฒนาตัวเองต่อเรื่อยๆก็อยากให้ติดตามกันไปนานๆนะฮะแต่ว่าถ้าซีรีส์เนี้ยผมไม่ต่อนะผมให้ unsub เลยเออคนนี้เข้ามาดูผมให้ unsub เลย เอาดิ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกันนะครับแต่ว่ายังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้วนะซีรีส์ไหนเพราะว่าสังเกตตัวเองมาแบบ เยอะมากอะนะว่าเราแบบเปลี่ยนซีรีส์มาเยอะมากอะเออคือทำบ่อยเกินทำจนแบบว่าคนดูหายอะคิดเอาดิเออก็มา เดี๋ยวเอาเนื้อแกะก่อนแล้วกันเอาจริงอยากเล่น hardcore นะแต่ว่า คือเราแบบชอบกระโดดไปนู่นไปนี่ชอบวิ่งอะเข้าใจไหมเออเราชอบวิ่งไปไปมาๆมันก็ เลยเสี่ยงที่จะตายก็เลยคิดว่าเออไม่เล่นดีกว่านะฮะอุ้ยแต่ biome มันเกิดได้ดีขึ้นนะ เห็นปะ ว่ามันเกิดได้ดีขึ้นแล้วอุ้ยตรงนั้นเหมือนจะเป็น Portal Rune นะฮะเฮ้ยผมจำชื่อได้แล้วเห็นปะเออเก่งขึ้นแล้วนะ Portal Rune โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรง Portal Rune กันดีกว่านะก็เอาจริงอยากนั่งตัดไม้ก่อนอุ้ย เราเจอหมาด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกันนะหมาตรงนี้เพราะว่า เราอยากได้เพื่อนร่วมทีมร่วมอุ้ยหมาขาวก็จะดีกว่านะฮะ เออไดบูฟอะไรเงี้ยอืมหมาป่าตัวเล็กตัวน้อยนะก็ ก็เฟี้ยวนะฮะคือมันเฟี้ยวกว่าหมาธรรมดาคือผมชอบมันที่มัน default default มากกว่าเข้าใจไหมเออแล้วถ้าเป็นหมาขาวมันก็เท่มากถ้ามันค้างหรือว่ากระตุกอันนี้ก็ต้องขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับโอ้โหพูดไปพูดมาก็เริ่มเหนื่อยอะเนาะ เฮ้ยหมูหมูตัวใหม่นะฮะแต่ก็ drop เหมือนเดิมอะนะเออก็ไม่ได้ drop อะไรที่มันแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะก็ ก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีโอเคก็ ไหนมาดูกันว่า Portal Rune เนี่ยจะมีอะไรบ้างโอ้แต่มีแกะให้ด้วยงั้นก็เอาแกะก่อนเลยแล้วกันนะเอาไปทำเตียงนะเออ เอาเนื้อมาด้วยเลยแล้วกันเพราะว่าสำคัญ เข้าใจไหมอ๋อตีไม่โดนเอ้ยตีที เออโอเค วูดเป็นเอ่อ Nugget Girl นะฮะ Girl Girl ไม่ใช่ Girl โอเคไหมโอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้บล็อกเหล็กมาเอ้ยได้เศษเหล็กมาหนึ่งอัน นะฮะเอ้ยไม่ใช่เศษเหล็กดิได้เหล็กมาแท่งหนึ่งนะฮะเออ คุ้มไหมก็ คุ้มก็ได้เออคุ้มก็ได้วะคุ้มก็ได้จริงๆอ่ะ ป่ะเดี๋ยวเราข้ามอีกทวีปหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะเป็นทวีปแบบไหนก็มี mod map ด้วยแหละนะครับก็เลยดูออก biome นี้เหรอแต่ต้นไม้ spruce เนี่ยคือมันเหมาะกับการสร้างบ้านมากเลยนะเห็นคนเขาบอกกันซึ่งแต่ผมแบบสเปคสเปคต้นไม้ของผมเลยคือต้นแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้เลยนะสีขาวไม่เกี่ยวนะสีขาวทุเรศมากเนี่ยต้องอันนี้เท่านั้นเว้ยจริงๆอ่ะแต่เดี๋ยวผมลองแบบ เปลี่ยนแนวดูนะเออเดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวดู ไปใช้ต้นไม้ spruce บ้างนะ spruce spruce เออต้น spruce ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอาต้น spruce มาสร้างกันแต่เดี๋ยว mark จุดไว้ก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็น หมู่บ้านเนี่ยเราจะตั้งชื่ออะไรดีก็ villager นั่นแหละ villager ใช่ไหม villager เขียนงี้ป่ะ villager เขียนอย่างนี้แหละเออเขียนอย่างนี้แหละอืมเขียนอย่างนี้แหละเออ แล้วก็มันก็ขึ้น mark มาด้วยนะก็ถ้าจะซ่อนไว้ก็กด อ่าคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ เนี่ยกดปิดไปเลยมันก็จะซ่อนอะนะโอเคไหม เดี๋ยวลองเอาต้นไม้ spruce ไปสร้างบ้านดูนะเพราะว่าเราก็อยากลองเหมือนกันซึ่ง มันคงจะดีแหละเพราะว่าต้นไม้มันก็สวยจริงๆนะเออต้นไม้มันก็สวยจริงๆแต่ว่าต้นมันสูงไปหน่อยขี้เกียจตัดนานนะฮะไม่ใช่อะไรหรอก ก็เดี๋ยวเราตอนคืนดีกว่านะครับแล้วก็รอ skeleton เกิดแล้วก็เอา กระดูกเนี่ยไป เลี้ยงหมานะเออรอกลางคืนเพื่อเลี้ยงหมาตัวเดียวนะเออรอ skeleton เพื่อเลี้ยงหมาตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งชื่อหมาของเราไว้ว่าอะไรดีนะพันนี้ น่าจะเอาชื่อบ๊อบแล้วกันเอออะไรก็บ๊อบสองครับก็บ๊อบนะคืออะไรก็บ๊อบก็บ๊อบอะเออลองสังเกตดูนะว่า คนรอบๆตัวเราเนี่ยถ้าให้ตั้งชื่อหมาหรือชื่อแมวเนี่ย เขาจะบอกว่าชื่ออะไรนะก็บางคนอาจจะมีชื่ออื่นนะแต่ส่วนมากก็น่าจะบ๊อบกันอืมเป็นอะไรไม่รู้กับชื่อบ๊อบนะส่วนมากลองสังเกตดีๆนะเออลองสังเกตดีๆดู ก็ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนส่วนมากเนี่ยถึงมาดูผมกันนะคือบางคนก็บอกว่าเสียงผมนั้นหล่อเหลาเหลือเกินแต่ว่าจริงๆแล้วผมมาฟังเสียงตัวเองเนี่ยมันเหมือนเด็กกระโปงมากเลยนะเออถ้าสังเกต ไม่ผมสังเกตคนเดียวแหละนะฮะเออคนอื่นก็อะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคก็เดี๋ยวเราจะใช้ต้นไม้สปูดเนี่ยในการสร้างบ้านนะก็ไม่รู้จะสร้างออกมาแนวไหนถ้า จริงต้นไม้มันก็สวยจริงๆแหละแต่ว่าถ้าสร้างบ้านออกมาได้ทุเรศนะครับเหมือนผมก็ ก็คงไม่เรียกว่าสวยได้นะเออแต่ก็คลิปนี้ก็จะพยายามสร้างบ้านให้มันสวยๆหน่อยแล้วกันก็ไม่มี shader นะเพราะว่าใส่ shader แล้วมันก็แบบว่ายังไงล่ะ เวลาใส่ shader ใช่ไหมมัน มันจะค้างแล้วมันก็หลุดไปเลยมันเหมือนมัน crash อะจริงมันไม่ได้เป็นที่เครื่องผมหรอกมันเป็นที่เวอร์ชันนั่นแหละเออเป็นที่เวอร์ชัน แหละมั้งเออเป็นที่เวอร์ชันนั่นแหละมันเลยทำให้หลุด หรือ crash ออกจากเกมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เศร้าอยู่นะเออเศร้าอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกโอเคใกล้จะมืดแล้วนะก็รออีกนิดนึงแล้วผมก็จะพยายามปรับเรื่องการพูดเร็วไปด้วยนะเพราะว่ามันพูดไม่รู้เรื่อง คือพูดเหมือนคนบ้าเอออยู่เหมือนคนบ้าพูดไวใช่ไหมคือพูดไวเหมือนแบบว่ากลัวคน เอ่อไม่เข้าใจเนื้อหานะฮะทั้งที่พูดไวก็มันก็ทำให้ไม่เข้าใจเนื้อหามากกว่าเดิมโอเคตอนนี้ผมพูดอะไรก็ไม่รู้แต่มีเนื้อแกะเต็มเลย มันสามารถ tame ให้ได้ไหมเราลอง tame เนื้อแกะให้หมากินดูนะไม่รู้ว่า tame ได้หรือเปล่า tame ไม่ได้นะ ตามมาไหมไหนมีผูกคองผูกคอไม่มีเนาะโอ้ยไม่มีโอเคไม่เป็นไรอุ้ยโอ้โหวิ่งไปวิ่งมาชิหายละ เก็บมันนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหจะขู่ทำไมล่ะโอ้ตกใจหมด เดี๋ยวเราทำเป็นเอ่อเตาเผาก่อนแล้วกันแล้วก็ทำเป็น smoker นะ โอเคเอ้าเรามีไอ้นี่แล้วนี่หว่าเดี๋ยว craft เป็น furnace ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวทำ smoke นะฮะ smoker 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 ไม่มีให้ไม่มีให้ craft หรอทั้งที่จริงๆมันก็ craft เองได้นี่เออ เออแล้วก็วางไปเออใส่เนื้อแกะเอาไปเลย แล้วก็รอนะครับรอไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรเกิดไหมก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิด Open to Land ดีกว่านะครับอย่าไปเปิดตรงนี้นะเออไม่งั้นจะโกงอ่ะคือเปิดตรงนี้คือแบบเวลาเรา กดแบบนี้เห็นปะน่ะมันก็จะ real time ต่อนะครับคือ time ก็คือเวลาก็ยังเดินต่อไป real time แปลว่าอะไรวะคือ real time มันน่าจะแบบ เอ่อไปเรื่อยๆไหมเออ real time น่าจะประมาณไปเรื่อยๆอะไรเออถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคำว่า real time แปลว่าอะไร real time real time แล้วหนึ่งเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปหาเอ่อกระดูก skeleton กัน ก็ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะแต่ว่าเดี๋ยวนะเรามี nugget ใช่ป่ะเรามี nugget อ่ะเดี๋ยว craft โล่ป้องกันไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค ไปครับ let's go let's go มีเนื้อแกะแล้วมีหนังแกะมีทุกอย่างตอนนี้ขาดแค่กระดูกสินะ โอเค ไม่รู้ว่า skeleton จะเกิดให้ไหมนะครับเพราะว่าแถวๆนี้รู้สึกว่าเอ้าเจอละแต่ว่าเดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนสำคัญมากครับอุ้ยโอ้โหเตียงดังก็สำคัญเลือกเอาซ้ายขวาหน้าหลังแต่ขอเอาปลาหมึกก่อนเพราะว่าจะเอาไปทำโอ้มันวิ่งไวมากเลย งั้นตีตัวนี้ก็แหละมันจะได้วิ่งติดไปเลย โอเคได้แล้วนะครับสีดำ โอเค แล้วก็มุดลงไปเลยฮะเดี๋ยวหา skeleton ต่อ skeleton เหมือนจะอยู่แถวนี้นะฮะเพราะว่าเห็นอยู่ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ฉันเห็นนายนะ skeleton boy สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ตรงนี้เหรอ เออให้มันได้อย่างงี้สิว้าไอ้น้องโอ้โหไม่ drop ไม่ drop เลยไม่ drop ไงก็สวยนะฮะเนี่ยไม่ drop งี้ก็สวย ผมอยากได้อ่ะเออยิงกันก่อนยิงกันเออ โอเค เอออุ๊ยได้แล้ว โอ้มากันกี่คนมาครับ ไม่เป็นไรหา skeleton ต่อนะคือปล่อยผ่านไปก่อนเลยไอตัวที่เหลือตอนนี้มองแค่ map ก่อน ตอนนี้มอง map อยู่นะก็อาจจะเดินชนอะไรบ้างก็ ช่างมันแล้วกันนะแต่ว่าเรามาหา skeleton นะเนาะ ตอนนี้คีรูมาอันเดียวนะก็ ลองวัดดวงไหมมันยังไม่อยากวัดดวงนะคือผมเอาชัวร์ไงคืออย่างต่ำก็สามสี่อันก็พอแล้วเออสามสี่อันก็ติดแล้ว เออ เออ ถ้ามันติดอันเดียวเนี่ยถือว่ามันอยากอยู่กับเรา อ่ะอยู่สองอันก็อยากอยู่กับเราเหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอกคือมันก็อยู่ที่ดวงอะเนาะว่ามันจะได้ตัวไหน โอ้ยแม่งเปิดแต่เช้าอย่างงี้ โอเค อ่ะเอาไปหลายๆตัวแล้วกัน โอ้โหตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ตีสองตัวนี้เลยเออ เออ โอ้ยโอเค ปะวิ่งกลับเลย เราทำไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เราเอาไว้ตรงไหนไอ้ furnace เอา furnace เดี๋ยวหา furnace ก่อนนะไม่รู้ furnace อยู่ตรงไหนนะโอเคเจอแล้ว ไม่ใช่ furnace นี่ smoker นะ เอออุ้ยไม่นะหมากูหมากูหมากูชิบหายแล้ว เกิดได้เป็นจอห์นวิกแล้วนะฮะโอเคเอาเลยลูกกินก่อน นั่งไปก่อนเลยนั่งไปก่อน ไปลุกกัดมัน กัดมัน กัดมันโอ้ยกัดเป็นไหมเนี่ยกระโดดเข้าไป กระโดดไปกันเลย เออกระโดดกัดมันเออเออ กัดมันสิเออเออ เออ ไป ออกเดินทางโหหมากันเราเกือบตายดีนะมันรับ damage ได้ไม่เหมือนเราคือหัวใจมันน้อยกว่าเราแหละแต่ว่ามันรับ damage น้อยกว่าโอเคกินนะเออร่างกายจะได้แข็งแรงโห ใจหายวุบวับเลยนะหมาเราเกือบแตก oh my gosh โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตรงหน้าก่อน อ๋อมันโดนไอ้นี่ด้วยนี่หว่า เออ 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 เอ้ย เอ้ยเออ มันไม่มีกระดูก drop เลยเหรอโอเคงั้นก็ bye bye นะไว้เจอกันใหม่ไปลูกไปไปกันดีกว่า ก็บ๊อบแล้วกันเออมันก็ชื่อบ๊อบไปแหละอืมบ๊อบ บ๊อบโง่เอออะไรวะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางเลยดีกว่านะครับก็นิดๆหน่อยๆอ่ะเอออยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกล โหมันเกิดอะไรเยอะแถวๆนี้วะเนี่ยอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไปไกลกว่านี้ไปไกลกว่านี้ มาประมาณนี้พอนะครับแล้วก็คราฟเลย ปึ๊บ มันมาใกล้แล้วโอ้ my gosh เฮ้ยขาผิดอัน ไปดีกว่า เฮ้ยหมากูหมากูเฮ้ยหมากู หมากู หมากูเออมึงโดนหมากูหมากูแดกไอ้ชิบหายแล้วโอ้ตาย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 แน่ตายแน่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่นอนตายแน่นอนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบ๊อบโดน โอเคบ๊อบเก่งมากบ๊อบตึงจัด บ๊อบโคตรจะสุดบ๊อบเหมือนโคตรจะสุดไปดีกว่าโอ้โหข้างหน้านี่มีตัวก็ไม่รู้นอนแม่งนี้เลยแล้วกัน ชิวชิวไงเออชิวนอนที่ไหนก็ได้ ดึกไหนนอนนั่นไงเออไป อุ้ย เนี่ยก็หาที่นอนแถวๆนี้แหละนะน่าจะเป็นอันดีที่สุด ที่ตรงนี้กว้างมากครับตรงนั้นกว้างมากตรงนี้ก็กว้างเหมือนกัน ก่อนนี้ก็เป็นกล่องเราเลยกันทั้งนั้น my gosh ทำไงดีไอ้ตรงนี้อ่าโต๊ะคราฟของเรา กระโดดก่อนหนึ่งสองปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บโอเคครับโต๊ะคราฟมาครับ วางปึ๊บ เอ้ย โหคืออยากเล่นแบบ speed อะไรงี้คือความไว เล่นกับความไวใน Minecraft โอเคเจอแล้วนะฮะดาบมาเลยน้องเออจะทำไมจะทำไมฮะ นี่เออสู้ได้แล้วไงสู้ได้แล้วสู้ได้แล้วสู้ได้แล้วเข้าใจไหมว่าสู้ได้แล้วอ่ะเออ โอเคแล้วก็เดี๋ยว save เตียงไว้เลยแล้วกัน save ไว้ตรงนี้ ปึ้ง แล้วก็เดี๋ยวเอา ขวานมาต่อปึ๊บปึ๊บ โอเคงั้นอยู่นี่ก่อนนะบ๊อบบอยเออเออ ใครร้องอะไรวะอ๋อร้องใกล้ๆเลยนี่หว่า เฮ้ยไปไหนล่ะเฮ้ย ทำไมทำไมฮะแต่ละตัวนี้มันเยอะเนาะเยอะเยอะเยอะเหรอเยอะเหรอฮะเยอะเหรอเยอะเยอะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวค้าเป็น อะไรดีล่ะเรียกว่าอะไรนะกล่องเออกล่องเก็บของเนี่ยเพราะว่าจำเป็นต้องมีกล่องเก็บของเหมือนกัน ชึบ โอเคแล้วก็วางไว้แบบนี้เลย ไป โอเค ปึ๊บปึ๊บค่อยๆเก็บนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มันทำบั๊กใยแมงมุมได้ไหมสมัยนี้ มันเราจะเอา mod Infinity Trade มาด้วยนะ เออ ดีดีแล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรก่อนดี อ่ะ sugar cane นะ sugar cane ก็เดี๋ยวปักเอาไว้สักที่หนึ่งโหแต่แบบขุดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่ไหวจริง ไม่ไหวไม่ไหว มันบังอ่ะ เออ มันทำลายการผลิตของเรา เออ ก็ random tick speed นะครับ มันเลย เอ่อ หารหายไวนะ มันค่อนข้างที่จะหายไวน่าดู เชิบอ่ะฮะ โอ้ยปึ๊บอ่ะฮะตะตะดาตะดาตะดาอุ้ยอืมไม่จิ้มหน้ากันเลยเหรอเมื่อกี้ เออ ก็เดี๋ยวเหลือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เศษซากอารยธรรมนะ เออ เดี๋ยวทิ้งเศษซากอารยธรรมไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขุด เพราะว่าอนาคตเรามาเอาน้ำผึ้งจากมันได้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำผึ้งเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ใน Minecraft เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีใช้แล้วกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ก่อนในตรงเนี้ย ทิ้งอันนี้ไปเลยไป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 ไหนก็ไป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  เออ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้อง craft shovel ด้วยแหละ เพราะว่าในวันแรกเนี่ย เราจะต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อการสร้างบ้านนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ใช้ไม้ spruce สร้างบ้านอีกนะครับ ซึ่งไม้ spruce เนี่ยก็จะถามว่าสวยมันก็สวยนะ เออ มันจริงๆมันก็สวยอะไร แต่ว่ามันไม่ได้สวยแบบเวอร์ขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ คือสำหรับผมคือไม้โอ๊กปกติคือสวย เออ ไม้เนี่ยไม้โอ๊กเนี่ยคือดีที่สุดละ แต่เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเปิดโลกใหม่ดูนะ แบบไม้ spruce อะไรเงี้ย มันเท่ มันเท่ เออ เดี๋ยวลองดู โห นี่ก็ร้องยังเลย my god เราแทบไม่ได้ตัดเลยปะเนี่ย เออ เราพูดเยอะมากครับคลิปนี้จริงๆ ก็เดี๋ยวถ่ายไว้นั่นแหละแบบถ่าย real ๆไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลย ใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆก็ได้ เออ เพราะว่าก็อยากให้ดูแบบ real ๆนะครับ เพราะว่าขี้เกียจตัดเยอะ ตัดเยอะมันก็ มันก็คือมันขาดเสน่ห์แต่มันขาดความ original เออ original คือสำเนียงอาจจะแบบน่าโดนนิดนึง เออ น่าโดนนิดนึง แต่ว่า คือ คือต้องมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์เป็นของตัวเองมั่งอะไรเงี้ย เออ คือปกติเวลาผมพูดภาษาอิงเนี่ย เออ เวลาพูดอิงอะไรก็จะมีแบบสำเนียงที่แบบว่าน่าโดนนิดหน่อย น่าโดนเลย น่าโดนเลย น่าโดนส้นตีน เออ ก็เดี๋ยวต้อง craft shovel แล้วแหละ เดี๋ยวขออนุญาตตัดต้นไม้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะเอาจริงก็อยากจะแบบเออเดี๋ยวดีดนิ้วปุ๊บตัดไปตอนที่ตัดเสร็จแล้วมันก็แบบ มันก็แบบยังไงยังไงอยู่อะคือพูดแล้วก็คืออยากพูดยาวๆไปเลยเนี่ยมันโอเคอยู่เยอะเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมด feel นะเติเติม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 โอ้โหจะหมดจะหมดแล้วนะอีกนิดเดียวเองก็ใช้แค่ขวานอันเดียวเออขวานอันเดียวก็ถลุงหมดอะเออขวานอันเดียวถลุงหมดหมดก่อนเนี้ยน่าจะหมดก่อนแหละน่าจะแบบยังไม่หมดหรอกน่าจะแบบเหลือสักนิดสักหน่อยคิดว่านะอืมแล้วก็ต้องไปนั่งตัด spruce อีกเยอะแยะจริงๆนะเออคนก็ แบบไม่อยากให้เราลีลาใช่ไหมเวลาเราสร้างบ้านอย่างเงี้ยเออคือ ต้องสร้างบ้านก่อนหรือว่า ไปลงถ้ำดีเพราะว่าเคยมีเม้นต์หนึ่งนะเออลองไปสังเกตดีๆนะลองไปสังเกตดีๆไม่ไม่ไม่กี่ซีรีส์ที่ผ่านมานี่แหละเออลองสังเกตดูคลิปล่าสุดสองสามคลิปที่แล้วไม่ก็สามสี่คลิปที่แล้วมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า คือครับถ้าอยากอะไรทำนองแบบว่าถ้าอยากโตไวๆก็ต้องไปแบบ ไม่แนะนำให้ขุดเอ้ยไม่แนะนำให้สร้างบ้านเออไปขุดธงขุดขุดถ้ำหาลงหาแร่ก่อนอย่างเงี้ยเออ ก็ คือผมก็ลองแล้วมันก็คือก็ลองมาตลอดชีวิตอะเออวิธีนั้นอะนะแต่ว่า มันก็แบบมันก็เบื่อแล้วอะเออเราอยากลองสร้างบ้านเปลี่ยนมุมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บ้างอะนะฮะ อันนี้ไม่ได้นินทาใครเลยนะฮะเนี่ยจริงๆอาสาบานเลย แค่แบบเออพูดเฉยๆนะฮะเออแค่พูดเฉยๆไม่ได้นินทาอะไรเลยก็ ขอบคุณนะที่แนะนำนะแต่ว่าคือผมก็ลองมาแล้วเหมือนกัน นะ มันก็สนุกแหละเออมันก็โตไวจริงๆนะฮะแต่ว่าคือสร้างบ้านก่อนก็โอเคกว่าเออคือกลับบ้านมาเจอบ้านตัวเองก็ฟินๆอ่ะเออนอนฟินๆเลย เออประมาณนั้น ตึนตะดา ตะตันตะดา เอาจริงก็มีแผนว่าถ้าแบบเออเล่นเสร็จแล้วจะแจก map เออแจก map ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า คือก็เอาให้ดูเฉยๆว่าแบบเออนี่แหละพื้นที่ของซีพีไก่อาจจะแบบมีพีมีแบบพื้นที่ลับอะไรเงี้ยเอออาจจะมีพื้นที่ลับประมาณนั้นอืม แบบพื้นที่ลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนอาจจะได้เห็นความลับของซีพีไก่ มากมายข้อมูลความลับก่อนจะมาเป็นซีพีไก่อะไรเงี้ยเออ แต่ต้องแบบดูใน map ดูในในสมุดอะเออมันจะมีสมุดที่เขียนใช่ป่ะเออความลับของซีพีไก่อะไรเงี้ย เออว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง น่าสนใจนะแต่อาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปหรอกนะคือผมเป็นบุคคลส่วนตัวครับผมเป็นเอ่อ introvert ผมเป็นคนลึกลับผมไม่อยากให้ใครมารู้จัก เอ่อผมมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับผมเป็นเอ่อ เออผมจะเป็นคนลึกลับนะครับอืม ผมไม่ต้องการให้ใครมารู้ผมเป็นพระเอกของบนโลกนี้ประมาณนั้นอะไรก็ไม่รู้อะพูดไปเรื่อยเห็นปะพอได้พูดแล้วมันพูดไปเรื่อยคนไทยเรามันพูดไปเรื่อยอยู่แล้วเออ พูดแล้วคือพูดไปเรื่อยอะเออไม่รู้เป็นอะไรกันนะส่วนมากก็คนไทยก็เป็นอย่างนี้หมดทุกคนนั่นแหละนะ แล้วก็ไต่ขึ้นไปปึ๊บโอเค ปึ๊บ โอเคปะโอ้ยอีกอันนึง หมดเถอะจริงๆหมดเถอะเห็นปะคือต้นไม้นี่มันมันมันใหญ่มากเออผมเลยแบบ หา Data Pack ที่แบบตัดต้นไม้ทีเดียวอะไรเงี้ย work สุดไงเพราะว่ามันคือให้มันจบๆไปอะแต่ไม่ต้องมานั่งตัดขุดตัดวางบล็อกนู่นนี่นั่นยุ่งยาก นะแต่ว่า คือเราก็ชอบอะไรแบบนี้ดีนะครับดูเสียเวลาดีเหมือนกันนะดูแบบว่างชีวิตมันว่างเกินอะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้ หมดต้นแล้วใช่ไหมอาจจะแบบมีต้นไม้แฝงอ่านี่ไงต้นไม้แฝงอยู่ หมดเถอะจริงๆเออหมดแล้วเออจบพอไม่ใช่หงายไปปุ๊บเจอไม้โอ๊กท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยเครียดเลยนะ เออลองขึ้นไปดูอ๋อโอเคเครียดอ้าวมีแต่ ไอเนี้ยเออมีแต่ใบไม้ตกลงมาโอเคก็สบายใจนะดีกว่าเงยหน้าขึ้นไปแล้วเจอต้นไม้ท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยเออ ไปเดี๋ยวปักธงปักท็อตติดไว้ด้วยดีกว่าอุ้ยด้วยอือหือเฮ้ย เออ ปักท็อตติดเอาไว้นะครับ ขอทิสักหน่อยแล้วกันเพราะว่า แบบยังไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวแล้วมันเกิดเออมันเกิดเราซวย เนี่ยเดี๋ยวซวยอีกไม่ใช่อะไรหรอก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็เดี๋ยวปักไว้เดี๋ยวก็ขุดอยู่ดีนะแถวๆเนี้ยคือไม่รู้ว่าฝั่งไหนที่เราจะเอาไว้ทำฟาร์มไง เออเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ทำแล้วนะครับคือคลิปนี้แหละทำให้มันจบๆไปเลยไม่ว่าจะบ้านจะนู่นจะนี่จะนั่นเอาเอาเอามันให้หมดอะเออทำทำทั้งทีก็เอามันให้หมดอะ โอเคเดี๋ยวเก็บไอ้สองอันนี้ไว้ ขุด spruce spruce เออ spruce เอาสักสาม stack แล้วกันนะเออตอนนี้มีหนึ่ง stack แล้วเดี๋ยวทำสาม stack แล้วกันอ่ะขุดมาเผื่อไว้นะเผื่อไว้ เฮ้ยนี่ก็ร้องกันเลยโอ้โห แล้วก็ วางไว้ตรงกลางนะเออกันมันเกิดตรงนี้นะก็แค่นี้นะน่าจะไม่เกิดกันแล้วแหละเออ แต่ว่าเราก็ใกล้ตรงนั้นนะเนาะไม่รู้ว่าซอมบี้จะเกิดแถวนั้นไหมแต่ว่าถ้าเกิดมาก็โดนเราตบอยู่ดีเพราะตอนนี้เรามีทั้งโล่ทั้งดาบมีหมดอะนะ ตัวอะไรบินเกาะ เกาะจอวะเนี่ยเอ้ย อะโช ออกไป โอเคมันออกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคือคือจริงๆวะ เอาตรงๆเลยที่มา แบบยังไงที่มาขุด spruce เนี่ยเพราะว่าไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่าคือใน TikTok เขาทำเทรดแบบว่า ถ้าไม่เจอไม้ spruce เนี่ยก็จะไม่สร้างบ้านนะเออคือเขาวิ่งคือเกิดมาปุ๊บวิ่งหาไม้ spruce นะเออวิ่งหาไม้ spruce อย่างเดียวเลยคือถ้าไม่ใช่ spruce นี่คือจะไม่หยุด ผมก็อยากรู้ว่าเออถ้าเราเอาไม้ spruce เนี่ยมาสร้างบ้านเนี่ยมันจะสวยจริงไหมนะแต่จริงๆมันก็อยู่ที่คนสร้างนั่นแหละเออถ้าออกมาทุเรศมันก็ไม้ spruce มันก็ทุเรศเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอกอืม แต่ไม้มันดีมันสวยมันดูมืดนะเออมันดูมืดกว่าไม้โอ๊กผมอีก แต่ก็อย่างว่าแหละถ้าสร้างบ้านมาไม่สวยทุเรศนะมันก็ไม้ spruce ก็คง ไม่ใช่ปัญหานะแต่อาจจะเป็นตัวเราเองเนี่ยที่มีปัญหาเองนะเออสร้างบ้านไม่สวยเองนะไปโทษไม้ปุ๊กเอ้ยไม้ spruce ไม่ได้นะเออ อาจจะเป็นเราเองที่เป็นตัวปัญหาของการสร้างบ้านกับไม้ spruce นี่แหละ โอเค ก็ไม่รู้ว่าได้กี่ stack แล้วนะก็คนไทยเราก็พูดไปเรื่อยก็ฟังฟังไปเรื่อยนะฮะจริงๆชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะแค่นั่งฟังคนอื่นไปก็พอแล้วจริงๆแต่ว่าคนเราก็มีอิสระเหมือนกันนะในการในทางความคิดอะเนาะก็ เออฟังฟังไปเถอะเออฟังฟังที่ผมไปเถอะนะไม่ต้องไปฟังคนอื่นพูดหรอกคนอื่นพูดมันไม่ได้เรื่องนะฮะ เห็นปะอันนี้เริ่มแบบเริ่มเริ่มเริ่มแบบ เริ่มพูดไปพูดมาแล้วเริ่มแบบนิสัยแท้เริ่มออกอะเออนิสัยจริงๆเริ่มออกเริ่มแบบเริ่มเลือนอะไรอย่างงี้ ผมก็คนใจดีแหละเออเป็นคนใจดีมีหยาบนิดหน่อยแต่ว่าไม่เคยด่าคนอื่นเลยนะถ้าไม่สนิทจริงก็ ไม่ไม่สะกิดหรอกจริงๆเออถ้าไม่สนิทก็ไม่สะกิดแล้วผมก็ไม่ค่อยพูดคำหยาบด้วยแหละเดี๋ยวนี้เพราะว่าคือมีแฟนที่ดีนะครับ เออคือไม่อยากให้อนาคตตัวเองแบบมีลงมีลูกแล้วตัวเองพูดคำหยาบเงี้ยเออกูลูกแบบกลัวลูกตัวเองติดไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันเลื้อนเหมือนพ่อมันก็คงจะไม่ใช่อะเนาะเข้าใจไหมเออ วางไปครับอะไรแบบนี้วางไปเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่อะไรแป๊บเดียวเออเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่อะตั้งดูอะลองดูผมให้เวลาแค่สิบวิเลยเดี๋ยวมันเกิดไปสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองเห็นไหมเกิดแล้วโอเคโห เมื่อกี้คิดไว้ในใจแล้วเออมันคอนเทนต์แน่ๆเลยถ้ามันแบบไม่ถึงสิบวิอะไรเงี้ยก็แบบโอเคถ้ามันถ้ามันไม่โตใช่ป่ะก็แบบโอเคกูไปดีกว่าประมาณนั้นนะเออแต่ว่ามันมันมันโตไวเห็นป่ะเออ random speed ร้อยห้าสิบนะอันนี้แค่ร้อยห้าสิบถ้าสามร้อยนะไม่ถึงห้าวิหรอกโตขึ้นแล้วเออ ชิลไงเออมันมันชิลก็ชิลไปเถอะ แค่นี้ก็พอแล้วเออแค่นี้ก็พอแล้ว พอไหมพอไหมเฮ้ยหนึ่งต้องสาม stack ดิใช่ไหมเออเป้าหมายอ่ะทิ้งเป้าหมายทำไม ไม่ได้นะอย่าเพิ่งทิ้งเป้าหมาย กดออกไปเลยครับตรงนี้เออก็อนาคตก็ part สองอาจจะมีใครมาแจมไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็ คือแบบแฟนเริ่มเข้ามาเล่น Minecraft แล้วก็น่าสนใจไหมเออคอนเทนต์ก็น่าสนใจนะถ้ามีถ้ามีคนอื่นมาเล่น Minecraft กับเราโดยเฉพาะเป็นผู้เป็นแฟนของเราเนี่ยก็อาจจะสนุกกว่าเดิมก็ได้นะเพราะว่าอาจจะโดนบ่น กลางคลิปอะไรเงี้ยเออในคลิปอาจจะโดนบ่นในคลิปอะไรเงี้ยคนเออแต่ก็น่าคิดอยู่นะถ้าแบบ ถ่ายกับแฟนนะโดนแฟนบ่นกลางคลิปอะไรเงี้ยเราจะเอาลงนี้ไหมว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ไงว่าเราเป็นคนกลัวเมียเอ้ยกลัวแฟนโอเคผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยก็คลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็ถ่ายต่อแล้วอ่ะเออไม่ต้องคิดถึงกันหรอก โอเคก็ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ซีพีไก่ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่า มันถ่ายไม่ทันนะให้ทำยังไงล่ะมันมันสามสิบนาทีแล้วว่ะให้จะไม่นั่งดู ประมาณเท่าไหร่อ่ะถ้าให้มันนั่งดูประมาณแบบห้าสิบนาทีจะดูกันไหมล่ะไม่มีใครดูหรอกใช่ไหมล่ะเออสามสิบนาทีก็กินข้าวอิ่มแล้วเออกินข้าวอิ่มตั้งแต่ยี่สิบนาทีแล้วแหละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again เจอกันผมบ๊ายบายโอ้ใส่จอขนาดนี้อ้วกแตกเลยไหมล่ะพี่ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้อาหารหน่อย อุ้ยเฮียเสียงอะไรโอ้แม่งเอ้ยไปดีกว่า